สวัสดีจอมยุทธทุกๆคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกมดาบแห่งเจงกิสข่าน ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราต้องเก็บดาบให้ครบสามเล่มถึงจะสามารถเข้าโหมดโบนัสได้ เราเห็นมีแต่คนบอกว่าเกมนี้โบนัสเข้าง่ายมาก มีรถจอมยุทธอย่างผมจะพลาดไปได้ จัดไปสัก ยี่สิบห้ารอบมาเอาเฮ้ย ไม่ทันไรเข้าแล้วเฮ้ย ได้ดาบครบสามเล่มเข้าสู่โหมดโบนัสเรียบร้อย โอ้โหพลังยุทธช่างเกร่งกล้ายิ่งนัก โอ้โหเข้าง่ายได้โคตรไวบวกเพิ่มอีก สามพันหกร้อย คือผมลืมบอกทุกคนคือนอกจากดาบเล่มนี้มันเป็นสัญลักษณ์ scatter แล้วอ่ะ มันจะมีคุณสมบัติเป็นวายอีกด้วย ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว พอเราได้เข้าโบนัสหมุนฟรีนะครับ มันก็จะสุ่ม spin ให้กับเราโหได้ สิบสอง ครั้ง ต่อมาก็มาลุ้นสัญลักษณ์กันครับโอ้โหได้ตัว Q ดีเลยครับจังหวะนี้เพราะสัญลักษณ์ตัวนี้มันออกง่ายมากสำหรับใครที่ไม่เข้าใจโหมดโบนัสนะครับพอเราเข้าโหมดโบนัสไปแล้วมันจะให้เราสุ่ม spin ตั้งแต่ ห้าถึงสิบห้า ครั้ง แล้วลุ้นสัญลักษณ์โชคทุกคนแล้วเราได้ตัว Q มา แล้วถ้ามันออกมา สาม ช่องมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนฟึบฟับฟึบฟับโอ้โหรับหนอหนออีก ห้าร้อย แล้วเกมนี้มันยังมีความพิเศษอีกนะ คือถ้าในโบนัสอ่ะมันปรากฏดาบแห่งเจงกิสข่านอีก สอง เล่ม มันก็จะให้เรามีโอกาสได้ลุ้นเพิ่มจำนวน free spin เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห นึกว่าได้เล่มที่สองเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาโอ้โหได้ Q แทนโอเคอยู่ จังหวะนี้รับนอนออีกห้าร้อยครับผม คืออยากจะบอกอีกนะครับว่าถ้าเราได้ดาบเจงกิสข่านทั้งหมดสองเล่มนอกจากเพิ่ม spin แล้วมันยังให้เราเพิ่มสัญลักษณ์แห่งโชคด้วยทุกคนโอ้ยได้ Q อีกแล้วสามช่องมาอีกแล้วห้าร้อยสุดยอดโอ้โห มาไปกันต่อเฮ้ย Q โอ้โห Q สี่แถว เอาเรื่องมากโอ้โหสี่แถวทองทั้งเถือก สี่แถวจะเก็บไปเท่าไหร่วะเนี่ย สี่แถวเก็บไป สองพันสองร้อย ถ้าห้าแถวจะขนาดไหน มันบวกง่ายได้จริงทุกคนโอ้โหสุดยอดเจงกิสข่านฉันขอนับถือแกเลยเฮ้ยเล่มที่สองต้องมาแล้วเล่มที่สองเล่มที่โอ้ยเล่มที่สองมาทุกคนเรียบร้อยพร้อมได้ Q โอ้โห Q อีกสามแถว บวกอีกห้าร้อยห้าสิบมาเป็น combo เลย เอาละครับได้เข้าโบนัสเพิ่ม spin ไปอีกมาเราสุ่มได้เท่าไหร่ได้อีกเจ็ด spin เพิ่มแล้วชักดาบออกมาได้ตัวอะไรจังหวะนี้ A จ้า เราได้ A กับ Q มาทุกคนซึ่งมันเท่ากับว่าเราจะมีโอกาสได้โบนัสแตกยับยับกันอีกเยอะเลยทุกคนแล้ว free spin ก็ยังหมุนไม่หมดนะทุกคนเฮ้ย เอาละครับเราได้ Q สามแถวอีกแล้วครับผมรับเนาะเนาะอีกห้าร้อยห้าสิบ อ่าชื่นใจ การท่องยุทธภพครั้งนี้เนี่ยชื่นใจเฮ้ยเดี๋ยวนะดาบอีกอีกขออีกเล่มขออีกเล่มโอ้โหเสียดายเฮ้ยได้ Q อีกสามแถวโอ้ยใจหายใจคว่ำแต่ได้ Q มาก็ปลอบใจอยู่รับอีกห้าร้อยจ้ะ อืมกดครั้งเดียวเข้าโบนัสเข้าง่ายชิบเป๋งเลย มาอีกไหมยังไม่ออก เอาละครับหมุนครั้งที่สิบหกแล้วได้ J สามตัวห้าร้อยไม่เป็นไรรับเบาๆ อ๋อ A ครับผมได้ A สามแถวจัดมาอีกพี่น้องห้าร้อย เฮ้ยนะโอ้ยผมเห็น Q Q อีกสามแถวครับผมโอ้โห set combo จังหวะนี้บวกอีกแล้วพันหนึ่ง เก็บอีกพันหนึ่งจ้าเอาละครับไปกันต่อเอามาอีกแล้วครับผม Q สี่แถว โอ้โห สี่แถวบวกอีกเท่าไหร่มันได้ง่ายได้เยอะได้รัวอะไรขนาดนี้วะโอ้โหสองพันห้าสิบ โอ้โห spin ยังไม่หมดนะทุกคน free spin ยังไม่หมดเลยนะมาอีกแล้วเอมาอีกสามแถวโอ้โห หยุดยังเนี่ยเยอะนะบวกอีกห้าร้อย ได้รางวัลรวมเท่าไหร่ทุกคนมาดูกันโอ้โหโอ้โหขึ้นรัวๆเลยขึ้นโอ้โหหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับการท่องยุทธภพครั้งนี้นะครับ